สุตตะกามูลภีสุตังทนะกามูลภีทนังอัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตะวาอิติปิโสภะควายะมะราชาโนุท้าเวสวนรณุมรณะนังสุขังอะระหังสุขะโตนณมูพุทธายะเชยาสนาตตาพุทธาชิตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสภารสังเยติวิงสุนาราสภาปันหังกราทะโยพุทธาอัตวีสตินายกาสภเพปฏิติตาไมหังมัตถเกเต,เตมุนิสาราสีเสปปติโตไมหังพุโทโธธรรมโทมโทวิโลจนีสังโคปติโตไมหังปุเรสภพะคุณาราโรอัตเยมีอนุรุปโภ สารีปุตโตจะาทักคินีโกนธนโยปิธิพาคัสมุนโมคันลาโนโจะวามะเกท,ทักคินีสาวณีไมหันอาสงอานันทาราหราจัสโปจะมหานาโมอุภาสงวามะโสตะเกเกสโตปิธิพาคัสมิงสุงพิโยวะปะพังตาโรนิสินโนสิริสัมพันโนโสภิโตโมุนิองคาว กุมารกัสปโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโมัยหังวัฒเนนิจังปฏิทถาสิคุณาการโรปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสิวลีเทราปัญจอิเมชาตานลาเตติลากามะมเสษสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเทรา ชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศีลเตเชนะอังคมังเกสุสันติตาพระตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังพชักคังปัชโตอาสิวาเมอังุริมาละกังขันธโมระปริตตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชะทนางอาสิ เสสาปาการสันต ah an ิตาชินานาวรสันยุตตาสัตตปากาละลังกตาวาตปิตตาทิสันชาตาภาหิรัชตุปัตถวาอเศสาวินยางยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสตาสามพุทธปัญชรีชินะปัญชระมัตฉมวิหะรันตังมหีตะล สทาบาเลนตุมังสพเพตมหาบุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุขโตสุรโภชินานุภา